สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องยูกิและยูกิแบรนด์ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ร้านปราณีอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ใกล้ๆให้กำลังใจกันได้นะครับผม เมื่อคืนน้องทำการแสดงอยู่ที่งานไหว้ครูอาจารย์โช ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม บรรยากาศคึกคักคนรักน้องยูกิไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จัก อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ความจริงแอดมินก็ได้ยินชื่อนี้มานานนะ วังสะพุงแดนเกจิอาจารย์ นานเมืองเซไล เสมาหินทรายเลื่องชื่อ นามระบือศูนย์ศิลป์สิรินธร อำเภอวังสะพุงแบ่งการปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน มี ตำบลวังสะพุง ทรายขาว หนองหญ้าปล่อง หนองงิ้ว ตำบลปากปวน ผาน้อย ผาบิ้ง เขาหลวง โคกขมิ้น และศรีสงคราม ความเป็นมาของอำเภอวังสะพุง ท่านเจ้าพระยาศรีสงครามรณฤทธิ์ เจ้าพ่อศรีสงคราม ได้เดินทางมากับนายโส ตามลำแม่น้ำเมย จนมาถึงวังน้ำวน จึงได้หยุดพัก และที่ตรงวังน้ำวนนี้มีต้นสะพุงต้นใหญ่ประมาณเจ็ดคนโอบ ที่มีต้นวังสะพุงใหญ่นั้น ปัจจุบันนี้คือที่ตั้งของวัดศรีชมชื่น ท่านเจ้าพระยาศรีสงครามรณฤทธิ์ได้ปรึกษากับนายพรานโซ่ว่าที่ตรงนี้ร่มรื่นดี สมควรที่จะตั้งหลักแหล่ง ตามที่เดินผ่านมาแรมวันแรมคืน แรมเดือนไม่ปรากฏที่ตรงไหนจะร่มรื่น น่าอยู่เหมือนกับที่ใต้ต้นวังสะพุงใหญ่แห่งนี้ ทั้งสองท่านก็ตกลงความเห็นกันว่า เหมาะสมที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองได้ ก็ได้มาตั้งหลักฐานอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อศรีสงคราม ชื่อของบ้านวังสะพุง ได้มีคำบอกเล่าสืบต่อกันมาว่า เป็นการรวมกันของคำว่าวัง รวมกับคำว่าสะพุง ซึ่งเป็นชื่อของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ขึ้นอยู่ใกล้บริเวณวังน้ำวน จึงเรียกว่าบ้านวังสะพุง อ่านตำนานครูไปกับน้องยูกิวันนี้ จะพาไปรู้จักคุณแม่ราตรีศรีวิไล เริ่มต้นที่มาของหมอลำซิ่ง จากราชินีหมอลำ สู่ศิลปินแห่งชาติ ด็อกเตอร์คุณแม่ราตรีศรีวิไลบงสิทธิพร ชื่อเดิมว่าราตรีศรีสวัสดิ์อุทยา ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นราตรีศรีวิไล ตามฉายานามที่ใช้ในการแสดงหมอลำ คือหมอลำราตรีศรีวิไล หรือในกลุ่มลูกศิษย์ เป็นหมอลำที่นิยมเรียกขานกันว่า แม่ครูราตรีศรีวิไล เมื่อปีพ.ศ. สองพ พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้สมรสกับนายวิชิตบงสิทธิพร อาชีพรับราชการสาธารณสุข มีบุตรด้วยกันสองคน อยู่ที่หมู่บ้านเสรี ถนนมิตรภาพ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นสำนักงานหมอลำ และได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ในการก่อตั้ง ศูนย์การเรียนภูมิปัญญาไทย ด้านศิลปกรรมการแสดงพื้นบ้าน หมอลำ บัดนี้ได้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นแล้ว แม่ครูราตรีศรีวิไลบงสิทธิพร เกิดเมื่อวันที่สองมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม บิดาชื่อนายเสริม บิดาชื่อนางหมุนนาห้วยทราย ซึ่งทั้งสองมีอาชีพเป็นศิลปินหมอลำกรอน และนักประพันธ์ลำกรอน เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ในการร้องหมอลำ การเขียนกลอนลำให้กับคุณแม่ราตรี ได้ซึมซับวิถีชีวิตของหมอลำตั้งแต่เด็กจนโต มีคนมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับพ่อกับแม่เพื่อที่จะหัดร้องหัดลำ ในชีวิตวัยเด็กแม่ราตรีจะต้องหัดร้องหมอลำ พร้อมกับพี่ๆน้องๆ และลูกศิษย์คนอื่นๆของคุณพ่อและแม่ ที่มาขอเรียนด้วยในเวลานั้น คุณแม่ราตรีศรีวิไลเริ่มออกงานแสดงหมอลำครั้งแรก พร้อมกับคณะหมอลำของคุณพ่อและแม่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ขณะนั้นมีอายุได้เพียง สิบสี่ ปี และได้สั่งสมประสบการณ์การแสดงหมอลำกรอนมาโดยตลอด จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หมอลำได้ซบเซาลง สู้ดนตรีอย่างอื่นไม่ได้ ทำให้คนอีสานในสมัยนั้น มีความต้องการดนตรีที่มีความทันสมัยมากขึ้น จึงทำให้การจ้างงานหมอลำลดลงเป็นจำนวนมาก กลุ่มคนฟังหมอลำก็น้อยลงไปด้วย จำนวนคนที่จะมาเรียนเพื่อเป็นหมอลำก็ลดลงไปเช่นกัน ช่วงนี้ดิสโก้เทค จากเดิมที่เคยอยู่แต่ในสถานบันเทิงต่างๆ ต่อมาก็ได้ขยับขยาย แผ่อิทธิพลมาตามงานบุญงานบวชงานวัด ในยุคนั้นเจ้าภาพก็นิยมจ้าง เพราะดนตรีมีความทันสมัย มีความอลังการ มีแสงสีมีแดนเซอร์ หมอลำกรอน หมอลำเพลินยุคเก่าก็ซบเซาลงไป จะมีเหลืออยู่เฉพาะหมอลำที่เก่ง และมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดเท่านั้น จากเหตุการณ์นี้ทำให้แม่ราตรีมีความคิดที่จะประยุกต์หมอลำกรอน คือหมอลำคู่ จากดนตรีประกอบโดยนำเอาพิณเข้ามาผสม จากเดิมที่มีแค่แคนดวงเดียว ความคิดนี้เกิดขึ้น เพราะบังเอิญว่ามีลูกศิษย์ที่มาเรียนลำกับแม่ราตรี มีความสามารถในการเล่นพิณ หลังจากนั้นก็ทดลองเอาเครื่องดนตรีอื่นเข้ามา เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่นว่าฉาบชิง กลองโทนนำเข้ามาผสม และเริ่มเห็นว่ามีคนสนใจ มีกลุ่มคนฟังเป็นคนหนุ่มสาวมากขึ้น เพราะดนตรีก็มีสีสันที่แตกต่างจากเดิม มีจำนวนคนฟังที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มสาวก็พอๆกัน แม่ราตรีเรียกหมอลำชนิดใหม่นี้ว่า หมอลำกลอนประยุกต์ ซึ่งต่อมาก็เรียกว่าหมอลำซิ่ง ในยุคนั้นคำว่าซิ่งมาจากเลสซิ่ง ในภาษาอังกฤษที่ใช้ในการแข่งขันด้านความเร็ว เช่นการแข่งรถหรือมอเตอร์ไซค์ ได้ถูกผู้ฟังนำมาใช้เรียกหมอลำกลอนประยุกต์ของแม่ราตรีว่าเป็นหมอลำซิ่ง จนได้รับความนิยมมากขึ้น สำนักงานหมอลำของแม่ราตรีได้รับการติดต่อให้ส่งคณะหมอลำไปแสดงพร้อมกันถึง สิบห้า คณะ แต่ละคณะจึงมีหมอลำสองคน หางเครื่องสี่คน และนักดนตรีอีกหลายคน เมื่อความนิยมในหมอลำซิ่งมากขึ้น ทำให้เจ้าภาพยินดีที่จะจ้างในอัตราค่าจ้างที่สูงขึ้นตามมาด้วย จึงเพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไป เกิดเป็นวงดนตรีที่สมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับดนตรีป๊อป ดนตรีลูกทุ่ง มีทั้งคีย์บอร์ดกีตาร์ เบสไฟฟ้า กลองชุด และเครื่องเป่า คุณแม่ราตรีศรีวิไลถือว่าเป็นต้นกำเนิดของหมอลำซิ่ง การร้อง การประพันธ์กลอนลำ ประเภทนี้ส่วนใหญ่จะใช้ทำนองเพลง ประเภทผสมผสาน เช่นทำนองหมอลำทางสั้น ทางล่อง ทางเต้ย ลำพื้น ลำหมู่ ลำเพลิน ลำสินชัย ลำเดินขอนแก่น ลำยาววาดขอนแก่น ลำยาววาดกาฬสินธุ์ ลำยาววาดอุบล ลำตังหวาย ลำภูไทย เน้นจังหวะเร็วๆ เร้าใจและใช้จังหวะทำนองเพลงของลูกทุ่ง เพลงสตริง เข้ามาผสมผสาน ส่วนคำว่าหมอลำซิ่งกลายพันธุ์ แม่ราตรีต้นฉบับหมอลำซิ่ง ได้กล่าวว่า จริงๆแล้วไม่เคยทำให้วัฒนธรรมหมอลำเสียหาย คำพูดสกปรกไม่เคยพูด ไม่เคยพูดหยาบคายลามกแบบปัจจุบันนี้ อย่างมากก็แค่กำกวม หากมองในแง่ดี ถ้าไม่มีหมอลำซิ่ง หมอลำอาจจะตายไปจากผืนแผ่นดินอีสานก็เป็นได้ หมอลำเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ต่อคนอีสาน มันเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคนอีสาน ใครรู้จักให้สังเกตตรงที่เวลาได้ยินเสียงแคน ได้ยินเสียงแคนอยากลำอยากฟ้อน ถ้าใครอยากจะเข้าใจจิตวิญญาณของคนอีสาน ให้ศึกษาเรื่องวัฒนธรรมควบคู่กันไปด้วย ด้านการศึกษา ตั้งแต่แม่ราตรีเริ่มแสดงครั้งแรก หลังจากจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ป สี่ และไม่ได้กลับไปเรียนหนังสือต่ออีกเลย จนกระทั่งเกือบ ยี่สิบ ปีต่อมา เมื่อมีโอกาสจึงได้กลับไปเรียนต่อในภาคการศึกษานอกโรงเรียน เรียนกศน จบเทียบเท่ามัธยมปลาย แล้วเรียนต่อในระดับปริญญาตรี พอจบตรีก็ต่อโท และต่อเอกจนสำเร็จเป็นหมอลำคนแรกที่จบปริญญาเอกหมอลำด็อกเตอร์ คุณแม่ราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง หมอลำประยุกต์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำเรื่องราวพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมติดตามนะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ฝากไว้ให้เตือนใจ บุญอันยิ่งใหญ่และประเสริฐที่สุด คือการได้ปรนนิบัติเลี้ยงดูพ่อแม่ จงจำไว้นะ กางร่มให้คนอื่นได้ แต่ไหล่ของเราต้องไม่เปียกด้วย อย่าโง่ ยื่นร่มให้เขา แล้วตัวเองต้องยืนตากฝน ชีวิตของคนเราไม่ได้ยืนยาวถึงขนาดนั้น คุณไม่มีเวลานาน ต้องใช้ให้เต็มที่นะครับ อะไรที่ทำแล้วรู้สึกดี จงเลือกสิ่งนั้น อะไรที่ทำแล้วรู้สึกแย่ จงตัดสิ่งนั้น นี้แอดมินได้ส่งมอบสิ่งดีมีประโยชน์สำหรับการพัฒนาชีวิตสำเร็จแล้วอีกหนึ่งวัน ขอได้รับความขอบคุณ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ